สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ แอปพลิเคชันนะครับผม สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมจาก การอ่านข่าวนะครับ ก็จะเป็นแอปไทยเดลี่นะครับผมนี่เลย เป็นแอปตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ ตัวอ่านข่าวนะครับผมประเด็นร้อนนะครับผม เพื่อรับเงินนะครับเอาเหรียญไปแลกเงินได้นะครับทำภารกิจ นะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ 2,339 เหรียญนะครับสังเกตตรงนี้เลย มูลค่าเงินก็เท่ากับ 2.34 บาทนะครับ นี่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะผมสามารถมาล็อกอินได้นะครับ เพื่อรับเหรียญนะครับแต่ละวัน แล้วก็ เราสามารถที่จะทำภารกิจนะครับผมเนี่ยครับอย่างเช่นตัวนี้นะผม อ่าน 1บทความนะครับผม อ่าน3บทความก็ได้นะครับอ่าน1บทความเพื่อรับ50หรือ150เหรียญเรากดเข้าคำว่า go นะครับ ก็จะ ให้เรามาที่หน้าข่าวนะเราก็กดอันไหนก็ได้นะครับผม กดเข้าไปเลย สังเกตว่ามันจะมีเหรียญอยู่ล่างขวามือที่กำลังโหลดให้เราอยู่นะครับ มันก็จะโหลดแล้วก็พอเต็มแล้วกดรับนะครับผม ก็จะได้มานะครับ แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะผมแต่ว่าอ่านไปเรื่อยๆมันก็จะโหลดนานขึ้นนะครับผม นะครับมันก็จะโหลด นานขึ้นแนะนำให้ขยับตัวหน้าจอด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่โหลดต่อนะครับเหรียญ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็มีโหมดครับวิดีโอนะครับผม ดูได้นะครับ คลิปเล่นนะครับผมมีนะครับผมทำภารกิจ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็มากดคำว่า get นะครับผม แล้วก็จะได้มา141นะครับถือว่าเยอะมากนี่แป๊บเดียวนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ เชิญเพื่อนนะครับผมนี่เชิญเพื่อนนะครับ กดเข้าคำว่าบัญชีได้เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลนะครับผม นี่เลย สำหรับลิงก์การสมัครนะผมก็จะทิ้งไว้ที่ ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมรายละเอียดคลิปนะแล้วก็คอมเมนต์นะครับที่จะทิ้งไว้ให้สมัครกันนะครับผม เชิญเพื่อนรับรางวัลใหญ่นะครับสูงสุด 5,000 บาทนะครับผม เชิญคนแรกนะครับผมก็จะได้60 บาท 2-3 คนขึ้นไปก็จะได้21 บาทต่อ1คนนะครับผม เรายิ่งมีคนมาสมัครกับเราเยอะ ก็จะยิ่งได้เยอะนะครับผม นี่ก็มีคนได้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็รหัสเชิญไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม แนะนำให้เพื่อนมาสมัครกันเยอะๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีโค้ดอังเปานะครับผม โค้ดอังเปามาจากไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับนี่ประวัติการแลกของผมนะครับได้มา2 บาทนะครับผมนี่เลย อังเปานะครับ นี่นะครับโค้ดอังเปานะครับผม ใส่ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้นะ ใส่ตามนี้เราก็จะได้โค้ดอังเปานะครับผมได้ทุกคนนะครับสมัครแล้วก็ สมัครจากลิงก์ผมแล้วก็ ใส่โค้ดอังเปานะครับผม จากตรงนี้เลยนะครับ ก็กดติดตามไว้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมี ของมาแจกกิจกรรมมาแจกแล้วก็แอปพลิเคชันแนะนำเรื่อยๆนะครับผม มีการจับรางวัลนะครับมีการหาเหรียญเล่นเกมได้นะครับ โค้ดอังเปาจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เลื่อนมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม และนี่ก็คือจำนวนเงินที่ผมถอนจาก แอปไทยเดลี่นะครับผม2 บาทที่ผมได้อังเปามานะครับนี่เลย นะครับผมเวลาวันที่5นะครับผมเวลา2 ทุ่มนะครับ แล้วก็จะเข้ามาให้ดูนะครับ ว่ามันได้จริงๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เวลา2 ทุ่มนะครับผมวันที่5 เดือน 12นะครับ2 บาทนะครับผม ใครที่ได้รับอังเปาไปแล้วก็อย่าลืมมา กดคำว่าที่แลกเปลี่ยนนะครับเพื่อมาถอนเงินเข้า wallet นะครับผม นะครับ สะสมไปเรื่อยๆครับผมยิ่งเชิญเพื่อนเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับผม คัดลอกลิงก์ให้เพื่อนนะครับผมหรือเป็นรหัสการเชิญก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ